โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมปอยูโรวันนี้มารีวิวนี่เลยครับโอเดนย่า พาร์ท สามสิบ ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของโอเดนย่าโอ้โห เห็นแค่ลังบิ๊กเบิ้มอย่างนี้ก็ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมครับ นี่เลยครับลังเป็นรูปลายมังกรเชนลอนเลยนะนี่สะสมยันลังแน่นอนครับสำหรับ part นี้อ่าแล้วเราก็มาชมข้างๆกันอ่าเป็นรูปสวยๆอย่างนี้เลยครับโงกุลผู้เฒ่าเต่าคูริลิน แล้วก็บูมานะครับสำหรับลังหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด แปด แพ็คนะครับแพ็คละ แปด ซองก็จะเป็น หกสิบสี่ห่อเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า หกสิบสี่ห่อเนี่ยจะได้การ์ดระดับไหนบ้าง และนี่ครับก็คือ แปด แพ็คนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่ผมจะได้แกะการ์ด พาร์ท สามสิบสักทีสำหรับการ์ด พาร์ท สามสิบเนี่ยก็เป็นการ์ดในเรื่องดราก้อนบอลนะครับ ภาคเด็กนะฮะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวดราก้อนบอลจนไปถึงตอนโงกุลเริ่มโตเป็นหนุ่มเลยนะครับ ที่ตอนสู้กับพิกโกโร่นะครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่าว่าจะได้แบบไหนบ้าง หลังจากที่ผมได้แกะออกมานะครับ ผลประกอบการหนึ่งลังนะฮะก็จะได้เป็นการ์ด N แล้วก็การ์ดระดับ R โฮโลแกรมลายเรียบนะครับ ได้มาทั้งหมด สี่ ใบ แล้วก็ระดับ อาร์ อาร์ อันนี้เป็นลาย Galaxy ได้มาทั้งหมด สาม ใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที อาร์ นะครับ ที อาร์ นี่ก็จะเป็นลายเลเซอร์ไข่ปลานะ แล้วก็มีปั๊มเงินนี่ แล้วใบนี้เป็นใบ สอง ใบประกบ พอประกบแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าการ์ด พาร์ท สามสิบ เนี่ยมีทำมาทั้งหมดกี่ระดับ
ซองใส่การ์ดมีให้เลือกสะสมถึง แปด ลาย การ์ดระดับ N หรือการ์ดธรรมดา มีให้สะสมถึง หกสิบหก แบบ การ์ดระดับ R หรือการ์ดโฮโลแกรมลายเรียบ มีให้สะสมถึง สามสิบหก แบบ การ์ดระดับ อาร์ อาร์ หรือการ์ดโฮโลแกรมลายกาแล็กซี่ มีให้สะสมถึง สามสิบหก แบบ การ์ดระดับ ที อาร์ หรือการ์ดโฮโลแกรมปั๊มเงินลายไข่ปลา มีให้สะสมถึง สิบแปด แบบ การ์ดระดับ เอส อาร์ หรือการ์ดโฮโลแกรมปั๊มทองลายกระจก มีให้สะสมถึง สิบแปด แบบ การ์ดระดับ เอส พี หรือการ์ดโฮโลแกรมปั๊มทองลายกระจก มีให้สะสมถึง ห้า แบบ และการ์ด เอส พี เอส หรือการ์ดโฮโลแกรมปั๊มทองลายกระจก แต่สีขอบของการ์ดคนละสีกับ เอส พี มีให้สะสมถึง สาม แบบ การ์ด เอส เอส อาร์ หรือการ์ดโฮโลแกรมปั๊มทองลายกระจก แปดสิบเก้า ใบ และปั๊มเงินลายเรียบ สิบเอ็ด ใบ มี สอง แบบให้สะสม โดยแต่ละแบบทำมาแค่ หนึ่งร้อย ใบทั่วโลกเท่านั้น การ์ดใบประกบหรือใบต่อนี้ยังมีระดับ ที อาร์ ด้วย ซึ่งในรูปจะเป็นลายเลเซอร์ไข่ปลา
สำหรับการ์ดใบต่อหรือใบประกบที่เป็นรูป
ศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ด้านหลังการ์ดพาร์ทนี้จะเป็นรูปมังกรเชนรอนสีน้ำเงิน
หลังจากที่ได้ชมการ์ดระดับต่างๆ และการ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง กันไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ อยากได้กันขึ้นมาเลยล่ะสิ ผมเองบอกตามตรงเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกอิจฉาเพื่อนๆหลายท่านเลยนะครับ ที่ตอนนี้โอ้โหเปิดกันได้หลายท่านแล้วนะครับ ทั้งประเทศเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหเปิดเจอกันดีใจกันบางท่านก็เอามาปล่อยต่อบางท่านก็เก็บสะสม เห็นแล้วอิจฉา เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะได้บ้าง หรืออยากจะลุ้นบ้างก็ซื้อได้ตามนี้เลยนะครับ
สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee เอส พี อาร์ Food Official Shop
สำหรับวันนี้นะครับผมปอยูโร่ก็ขอลากันไปก่อน โอเดนย่า อร่อยแล้วยังมีของแถม เฮ้